ครับ ครับผม
ถ่ายคลิปน้ำท่วมเอาแบบ
ไม่ทันแล้ว
เอาแบบเป็นทางการนะลูก
ทันเหรอ
ทัน
เอา
ไปถ่ายได้นะ
เฟรม
ถ่ายได้ทัน เอาแบบไม่เล่นนะลูกไม่เล่นนะจริงจัง
อ้าวหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ ผม frame นะครับ ก็ผมก็ได้ดูข่าวอยู่ทุกวัน ดูข่าวเป็นติดตามข่าวตลอดว่า เหตุการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็มีหลายจุดที่น้ำท่วมในประเทศเราในบ้านเรานะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีครับผมเชื่ออย่างนั้น และถ้าผมมีโอกาสที่จะได้ทำความดีแบบ บริจาคสิ่งของหรือว่า ได้มีโอกาสได้ทำผมก็เต็มยินดีที่จะทำอย่างเต็มที่ครับ ตามกำลังที่มีครับ และยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็คงมีสักวันที่เราต้องแบบผ่านมันไปได้ครับ